วิธีการย้ายข้อมูลจาก Android ไป iPhone ทำยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ สวัสดีค่ะ เมย์จากเพจ iPhone iOS Thailand นะคะ ลูกเพจสอบถามกันเข้ามาเยอะมากเลยทีเดียวสำหรับการย้ายข้อมูลจาก Android ไป iPhone นะคะทำยังไง เดี๋ยวเมย์พาไปดูในคลิปนี้ค่ะ อันดับแรกนะคะ เราจะต้องมีแอปตัวช่วยค่ะ ใน Android นะคะ ให้ไปโหลดแอปตัวนี้มานะคะ ใน Google Play นะคะ ย้ายไปยัง iOS นะคะ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตัวนี้มาให้เรียบร้อยก่อนนะคะ และเดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนกันเลย วิธีการนะคะก็นำ Android นะคะ แล้วก็ iPhone มาวางไว้คู่กันค่ะ สไลด์ iPhone ขึ้นนะคะ ตั้งค่าเลย เชื่อมต่อ Wi-Fi นะคะ ถึงขั้นตอนนี้นะคะ เราจะเลือกย้ายข้อมูลจาก Android ค่ะ คลิกเลย ย้ายข้อมูลมาจาก Android นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราต้องกดนี่เลยค่ะ แอปนี้นะคะ ย้ายไปยัง iOS นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เริ่มต้นเลยค่ะ กดดำเนินการต่อนะคะ ดำเนินการต่อค่ะ ใน Android กดยอมรับนะคะ กดอนุญาตนะคะ อนุญาตค่ะ กดดำเนินการต่อนะคะ ให้ใส่รหัสนะคะ ที่ขึ้นในนี้นะคะ ใน Android ค่ะ กดอนุญาตค่ะ ตอนนี้นะคะ Android กำลังย้ายข้อมูลไปยัง iOS นะคะ หรือ iPhone เครื่องใหม่ของเรานั่นเอง ข้อมูลที่ถ่ายโอนนะคะ Android ก็จะขึ้นมาให้เราเลือกนะคะ ว่าเราจะเลือกอะไรบ้างนะคะ ก็เลือกที่เราต้องการนะคะ แล้วก็กดดำเนินการต่อได้เลยค่ะ ข้อมูลใน Android กำลังทำการย้ายลงมาใน iPhone ของเราแล้วนะคะกำลังถ่ายโอนค่ะ การถ่ายโอนเสร็จสิ้นแล้วนะคะ ก็บน Android นะคะ ก็จะขึ้นว่าการถ่ายโอนเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะคะ บน iPhone ของเราก็จะขึ้นว่าการถ่ายโอนสำเร็จนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะตั้งค่า iPhone ต่อค่ะ อันนี้ก็กดเสร็จสิ้นไปก่อนนะคะ กดดำเนินการตั้งค่า iPhone ต่อค่ะ ถ้าใครมี Apple ID ก็สามารถใส่ได้เลยนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ทำตามได้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ จริงๆ วิธีการนี้นะคะ ก็จะมีบอกอยู่ใน apple.com นะคะ เกี่ยวกับการย้ายข้อมูลจาก Android ไป iPhone ค่ะ เพื่อนๆที่ต้องการย้ายข้อมูลก็ลองทำตามกันดูนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง อย่าลืมกด Favorite Page ไว้ด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดตค่ะ iPhone iOS Thailand มี TikTok แล้วนะคะ อย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ